อยู่กับอะไรอยู่กับกายของเราลมหายใจเข้าออกถ้าโยมทำงานให้อยู่กับการทำงาน ถ้าเดินให้รู้ว่าเดินถ้ายืนให้รู้ว่ายืนนั่งให้รู้ว่านั่งนอนให้รู้ว่านอนนอนก็ภาวนาได้พระองค์บอกเลยว่าภิกขุแม้นอนอยู่ แต่ถ้าเธอนั้นเนี่ยเมื่อเกิดความครุ่นคิดในทางกามทางพยาบาททางเดือดแค้นขึ้นมา เธอก็ไม่รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้สละทิ้งไปถ่ายถอนออกบรรเทาไปทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือ ภิกขุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังนอนอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ ทำความเพียรเผากิเลส รู้สึกกลัวต่อสิ่งลามกเป็นคนปรารภความเพียรอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด เห็นไหม แต่นั้นการภาวนาไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยากอย่าไปคิดสูงเกินไกลเกิน เป็นเรื่องในใจของเราไม่ต้องไปโชว์ไม่ต้องไปอวดใครด้วยเรื่องอยู่ในใจของเราแค่เรารู้ลมหายใจ